โอ้ยบ่ได้เฮ็ดบุญนำฮอดผัวเนาะ
บ่ได้เฮ็ดซ้ำนี่
อันลูกสาวเด้ผู้เป็นลมเป็นชั่วนั่นเฒ่าบ่
เขาก็ไปนำแม่พุ่นแล้ว
โอ้ เออแล้วเจ้ามี
แม่ก็เป็นคือกัน แม่ก็
แม่น่ะเป็นแต่อยู่เฮือน
เป็นเพื่อนนี่
หัน
คันไปลูกสาวก็เป็นอยู่ภาษาน่ะมื้อนั้นจนหน้าตายบ่เลิกจังเฮ็ดกระบาปว่ามันได้อ่ามันจนอ่อนรวย
เป็น บาดนี้มันมันมันเลยปิดซะผู้นี้ไปมันจังหวะเบิดทั้งสอง
อืม
เออให้เจ้าอยู่ดีมีแฮง
โอ้คำบุญจูเบ
ข้าพิเจ้า
ด
มาฮอดบ้านโนนฮางแล้วพี่น้อง
เด้อ มีแฮงให้กว้างให้ขวางเด้อลูกเด้
สุขีมันพันปีเป็นขนาดโพยพยาธิหายอย่ามาไก่เบียดเบียนเด้อผู้
อ
สาธ
สุดท้ายก็ดี
ุ
ทางเจ็บไข้หันนี้ใกล้เฮินห่างอ่ะเจ้าสุขอยู่ล้วนสบายบ้างบัวแต่หลัง
สาธ
สา
เออ
ุ
ธุสาธุ
ให้อยู่ดีมีแหงหมั่นยืนหมั่นยืนเด้อลูกเด้อ
สาธุ
แล้วเพิ่นเป็นแนวใดซะผู้ไปโรงหมอน่ะ เมียบ่าวไพน่ะ
เศร้าแล้ว
อยู่โรงหมอพู้นพี่น้อง
ไปเอาลูกออก
เออบ่ได้ปะได้จอแต่ว่า
ออกเร็ว
อื
เออเขาดูดออก
มจะแม่นซ่า
เอาลูก
ได้จะ
ห้าเดือนกับสองวัน ลูกนะคนน้อยนะไม่ยิ่ง
มาหาติ มันน่ะเนาะ
มึงเด้อผู้
จนรู้จักผู้หญิงผู้ชาย
ห้าเดือนกับสองวัน
ยังอีกสี่เดือนก็ได้
ยังสาม
เออของเราเจ็ดแปดเดือนมันก็ได้เออแม่เก่าเนาะอืม
หันแหละแปดเดือนเดือนเก้าคาคนเฮาเบิ้นจำนั่น
เออ เออ
จะแม่นซาดเนาะ
เออเอาเมื่อนั้นได้เนาะยกครัวไปเมียก็เป็นอยู่เฮือน
เป็นตากะบาป เมียบ่าวไพน่ะที่ว่าท้องอัน
เอาไปฮอดภาษาผัดเนนน้อยกับผัดเป็น
สี่เดือนห้าเดือนน่ะพี่น้อง สรุปแล้วห้าเดือนสองวันเนาะ
เนนน้อยเป็นเช้าผัดลูกสาวเป็น
แท้งลูกแล้ว
เพิ่นผัดห่วงไม่ข้าว
ตอนนี้เลาอยู่โรงบาลพู้น
โอ้ยนั่นแหละจังว่า
ผัวก็เราบ่ได้ทำบุญให้ซ้ำ
ไปก็ อันคนน้อยมันโหลดสวรรค์เลย
เราบ่ได้ทำบุญให้ผัวซ้ำ
โอ้
แต่มือ
พี่น้อง
ย
น่ะ
เรายันมันจะบันแต่มือมันลบ
มันเลย ผู้น้อยเนาะ อืม
มือมันเป็น
เออ
ของมันก็สลบมันก็สาวหันใจผู้
โอ้ ยมันก็
ผู้อยู่ในมันก็สวรรค์แล้วเจ้า
มันก็สอบเขาคือกัน
อ
นั่นแหละ
น่ะเนาะ
ืม
เขาเลยมาคิดบัดนี้ว่าเซโนเขาบ่หลับ
สวรรค์บ่เด่นโอ
ไปสวร้รค์
จึงว่าไปเอาออกแล้วโทรวานนี่ว่าโอ้ยคันมีแห้งในมืออื่นมื้อนี้นั่นสิมาเลยเขาเลยอนุญาตให้บ่ได้
เออ แม่น
หาก็ได้สองวัน
แม่นก็ห่วงผัวเนี่ยเนาะอยากมาเฮ็ดบุญนำผัวให้มันสุดเนาะบ่ว่า
หันแล้
เวลาจั่งสังฆทานให้
ไผดอก
วเราเอ้ย
ทีหลังก็ได้แม่เอ้ย
อา
ผัวก็ได้
อืม
อีหลีแต่สงสาร
ไปแผ่คนตื่นมาน่ะเพราะมันเอา
เป็นตา
เออ
กล้วยมาให้ได้ตอนเช้า
สงสารจะแม่นซาด
เออๆ
ผู้ชายผู้น้อยน้อยก็ไปนำบ่
ไปนำบ่อยู่
ยั่วก็บ่มาบ่มา
เออ
เออ
แล้วเนาะเขาก็บ่เคยอยู่นำแต่เฮา
เออ บ่แล้วมันก็
เออ
มันพัฒนอดแม่มันหั้นแหล้ว
หัน
อืมๆ
มันก็บ่มาแล้ว
เออพอได้ตักน้ำตักหยังเนาะพอได้อัน
เออพอได้ใช้พอได้ใช้
แม่นแล้วผู้ใหญ่น่ะมันใช้ได้อยู่
อา นั่นแหละจ้ะ
แล้วแล้วก็บ่มาผู้น้อย
เออ
แต่ก็บ่เป็นหยังดอกเขาคงอยู่น้ำหืดน้ำยาเนาะถ้าออกมาเฮาก็อยู่มามากินน้ำร้อนน้ำอุ่นเฮาอ่ะ
แม่น
นั่นแหละ
เขายังบ่ทันได้
เออ
พ่อก็มันมีคันว่าเป็นอย่างที่ชายเขาว่
อันนั้นให้มาเด้ บ่ทันรับผิดชอบให้มา
อาแม่น
า
เขาว่าลงสายยา
ไผ มีแต่ลูกสาวกับแม่น่ะบ่อยู่เดี๋ยวนี้หรือเอื้อยน้อง
กับ พี่น้องลาว
โอ้
ป้าเรา
ร้อยเจาะมาดู
เอาเขาไปไปใส่
จากเข้าไปทางใดค่ะ
จินดามานั่งพี สิสัมภาษณ์นี่
อันข้างเที่ยวมาน้ำเย็นมาให้ก่อนสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เป็นแนวใดจั่งว่า อั่น ไปเป่าน่ะไปเป่าครบแล้วบ่
ผู้นั้นนะวะกับมาเป่ากับมือนั่นนะเป่าแล้วก็แล้วแล้วก็เมื่อ
ไคแหน่ดีขึ้นมาแม่นบ่
เศร้าเศร้าแต่มื้อนั้น
อืม
แล้วก็เมื่อแล้วก็มื้อวันหยังวะมื้อวันพุธมื้อวันพุธใกล้สิฮอดมื้อบุญน่ะนะมื้อมื้อใกล้สิตั้งน่ะ
อืม
แล้วเอามากล้วยมาให้
อืม
เอามากล้วยมาให้เลยก็บ่ได้เป็นหยังก็ธรรมดาก็ปกติกะเอามากล้วยมาแล้วก็ไปกอตองกอตองแล้วเธอก็ว่านะพี่นางว่าสิไปเฮือนป้าว่ะสิมาแวะป้าอยู่ในเสื้อก็คงแน่เราก็บ่ได้ว่าอะไรเนาะเราก็บ่ได้ว่าเจ็บหันเจ็บนี่เราก็ธรรมดาปกติ เมื่อกับลูก ตื่นมามื้อเช้าค่อยว่า เห็นแชตมาบอกว่าจักเป็นหยังวะน้ำป่าออกว่ะสิไปหาหมอว่ะแล้วพี่นางอยู่ลาดพร้าวโทรมาบอกว่า คือว่าโทรหาไผก็บ่ติดว่าเอ้าไปโทรในไสเราบ่ได้โทรมาคงแน่เราบ่ได้โทรมาเราแชตมาไว้ทางนี้ประเทศเวียกไผสิจับโทรศัพท์ตลอดเนาะก็เลยโทรไปถามว่าว่าเด็กน่ะมันบ่หายใจ
แล้วเป็นน่ะเป็นอยู่ในนี้บ่
บ่อยู่เรือนลาว
อยู่บ้านหนองไฮพู้
แม่น
เออหลังจากเอาผัวลงแล้วละเมื่อ
อืม
เมื่อแม่น
โอ้แต่หมออยากหมออยากตั้งแจกกันมาบ่
แม่นใกล้มื้อใกล้สิตั้งแจก
จักแม่นชาดพี่น้องเอ้ย ท้องอยู่ก็มาแท้งซ้ำ
แล้วก็พอดีโทรมาแล้วก็พ่ออีแม่ก็ไปบัดนี้
อืม
เพราะทางนี้ก็คาเวียกฮะอ่าก็ใส่เอง
จักบาปหยังเวรหยัง จักเวรอิ จัก จักแม่นเวรแม่นกรรมอิสัง
อันนั้นมัน
แข็งแล้วมัน
มันติดกันนะอืม
แล้ว แล้ว แล้วก็ไปโรงหมอบ่ แล้วก็ไปเซโนแล้วเอาบ่ได้
ไปเซโน่แล้วเขาบอกว่า มันมีหยังมันดูบ่ออกแล้วก็โทรมาทางนี้ก็ไปแล้วทางนี้ก็พอดีไปแล้วว่าเขาจะขึ้นสวรรค์แล้วเขาขึ้นสวรรค์
เออ
ผู้น้อยนะผู้หญิง
เดี๋ยวจะยันขา
ออกแล้ว
ไปโยนแต่ผู้ใดโยน
อืม
พวกแนวมันก็หูเบิดเลยเนาะ
นี่นะแค่นั้น
ห้าเดือนสองวัน มันก็เป็นโตคนแหละ จะแม่นซาด
บางลาดบางวัดไปใส่นี่เนาะ บ่ได้ดอกหน้าหาแนวมาขัด
จินดาบักน้อยๆไปไส
ว่าบ่ได้นั้น
ไปนะ
บ่
คนใด
บักหวาดน้องอีหลาดน่ะไปไส
บักลุงนะ
อืม ไปถัดก็ไปนะ
จักมันไปทางใดล่ะไปทางใดทางเฮือน
เอามาดูหา
จักแล้ว
เขาจะถามหาเจอำมาลาครับ ติดงานพี่น้องเอ้ยมาบ่ได้ มาก็ฝากปัจจัยฝากซองมา โมทานำ ทำอิฐนะเราว่าสิอั่น สิขึ้นมานอนอยู่พี้ถ้าบ่มีเวียกหั้นนะ ขึ้นมานอนอยู่พี้ใส่บาตรแล้วมื้ออื่นจั่งสิเมือว่ะ
อ่ะไป
เออมันเห็นโทรศัพท์มาพี่ลูกมาพี่
ได้โอ้ยมันอยากง่าโทรศัพท์มึง แต่พ่อจากอ่า
เนาะ เนาะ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 
ไปเจ้าอยากได้
เอา อุ้ยคือหันหน้าหนี
เอ้ยเย้ยมาท
ไอ้ดำนะ
โอ้ยไอ้ดำบ่
มาหน่อย แขนน่ะจักไปถืออีหยัง
ไม่เอาติงเลี้ยงซะ
อืม
มันแล่นอย่ามา
อืม
ไม่ต้องพากิน
ปัดโจ
เจาะ เจาะเจาะ
มื้ออื่นก็แล้วแล้ว
ฮะ
มื้ออื่นก็แล้วแล้ว
นางห่วง
เห็ดเอาใหม่โลด
หมักหมา
มีแต่ป้าว่าจะยุ่งกินบ่ได้เบิ่งมัน
โอ้
มันอยู่นะเขาเบิดมื้อ
เจาะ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  เจาะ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  พ่อมันไปซื้อน้ำแข็งกันไปก่อนเดี๋ยวนี้
ซื้อมันเหล่าซื้อน้ำน้ำ
มาพี่ดำ
บ่แดง
มึงสิผ่ากล้องกูติ
บ่ได้พักบ่ได้พัก
หือ
โอ้ยของโบเห็นเจ้า
มองเลย
เพราะมันเสีย
บ่ได้
มาตั้งนะ
มึงสิผ่ากล้องกูบ่ดำ
บ่ได้พัก
มันบ่แม่นรุ่นผ่ากล้องนะ
กำลังสิกดถ่าย
โอ้ยคือมุนมาแต่บัดนี้อ้าวอืม เอาเอาเอา
อืมยังกิน
ยังอยากนอนอยู่บ่จ๊ะ
ไร
มันหากันรับนี่นะออกมา
เอาคนนี้แล้วยังวะ
เอออยากนอนบ่ได้บอก
ผู้บ่าว
ผู้สาวนี่ ไม่ใช่
อีร้อยลุย ลุย มึงเปิดสากเลยเดี๋ยวนี้
ญาติ
เปิดสาก
มันเมื่อไปเมื่อไป แล้วเขากินเถอะ
สาครมึงอดอยากมาแต่ไสอีกแล้วบ่
ไม่ได้กินข้าวอ่ะ
น้องแก้วไปไสแล้ววะ หึ
จะเกี่ยงปี กะหล่ำนะเขาซอยไว้ตั้งแต่ธรรมดามันเริ่มอยากเปื่อยแล้ว
กินข้าวมาแต่หลักสามสิบห้าแล้วมาฮอดก็ เว้าตามซื่อเด้อ คันงานบุญงานอิหยังนี่นะ งานหยังก็ตามแต่เขาว่าเป็นงานนะ กินลงไปก็บ่อยู่ท้อง
มันเป็นอันบ่แล้วเนาะเฮ้ย
อือ กินบ่ได้แล้ว
เรื่องจริง
ไปกินอยู่ อั่น อยู่งานนี่สุดท้ายก็มากินข้าวอยู่เรือนตัวเองคือเก่า
อืม
จั่งอิ่ม หายสุดหล่อ สุดหล่อ บ่ได้ยินได๋บางทีนะ มึงดู
ดึกดำบรรพ์เลยนะ
ว่าบ่ได้เลยบ่
เออว่าบ่ได้เลยเลย
หล่อซื่อซื่อหั้นว่าบ่ได้ สิไปไส
อันนี้ได้จำนั่นแหละ
อืม เจ้านอนอยู่นี่บ่
เพื่อนมันอยู่ในใจทำยังไง
เอ้าหลานลูกชายกกใหญ่ๆนั่นเฮือนนี่เร็วเอาเมียบ้านน้องไฮ
บ้านหนองไฮ เพิ่นอยู่บ้านหนองไฮ
อยู่บ้านน้องไฮลูกลูกไผ่เรา
โอเค โอเค
อืม
ไปไปเล่น
เจ็ดห้า
ไปโลด
เอาก็เว้าซี่ให้หัง
เพิ่นอยากเพิ่นอยากไปเล่น
เอ้ แก้วแก้วเว้าซี่เลยเลยเด้ให้ในกว่า
ฮะ หามซื้อนมนี่
เอ้ย
นั่นน่ะน่ะ
นี่อาตังนี่
เอาเงินนำป้าน่ะลูก
ฮันดี
ป้าเอาให้ซื้อนมไหมไหม
ปฏิเสธ
เออฮันดีล่ะ
<coughs> เฮ็ดแนวใดเอา เออ
เออฮันดี
แต่ว่าอ่านปากเป็น
เว้ยแต่อีตุนโอ้ยสิเป็นบ่าว
หูบ่ได้ยินได
บอกถ้าหูบ่ได้ยินอ่ะเขามีแต่มีหูฟัง
เออ หูน่ะมีอยู่ หั้กบ่ได้เอามานี่
แล้วมันได้ยินอยู่ใส่นะ
มีหูอยู่แต่บ่ได้เอามา
บ่ได้ยินหูดีอยู่
คนหลอกนั่นน่ะนะ
เออแต่ว่าบ่ได้
อือฮึ
เออ
หูดีแต่ว่าบ่ได้แต่แต่เห็ดตัวอย่างให้
บ่อยากบ่ บ่อยาก
ไปเลยก็ให้วิ่งไปว่าสี่โลด
อืมแม่เนาะ
ถ้าหยุด หยุดโลด
บ่แต่ว่าเขาเขามีทางลัดสายได้เห็นในคลิปไทยแล้วเขาจกจกเข้าไปแล้วก็งัดกกลิ้น
เออ
ได้ตั้งสองพันพู้นน่ะ
มันเว้าสิเว้าอะไรเป็นทางงัด
จักแหล
เดี๋ยวว่าได้เนาะ
หลายเทื่อ มันมีเคยเห็นอยู่
หะ สิเว้าหยัง หะ สิเว้าหยัง
มันอ่อน
หะ <laughs> น่ารักแต่ศึกษา แต่สื่อสารก็บ่รู้เรื่องพี่น้องเอ๋ย
อืมได้แต่ยิ้ม
เออ
มันสื่อยังไง
แก้ว
แก้วเขาเอิ้นแก้วใช่ว่าฟังเว้าบ่ฮู้เรื่องเขาก็เอิ้นชื่อแก้วจักชื่อ
แก้ว
แท้แท้น่ะชื่อหยังซะ
จักชื่อยังไงลืมเลยไม่ใช่
ฮะ
แล้วเบ้า
คือหยังแก้ว
ชื่อยังเกาะ
ฮะ
ลูกชายยังไงชื่อยังเกาะ
เว้าแล้วฟังบ่เรื่องเพิ่นแก้วหมายถึงว่าเวียดนั่น
ชื่อจริงนะ เวียดแล้วพักฮะชื่อแทนแทนแทน
อืม ชื่อแคน
แทน
น้องแทนอีกแล้ว
อืม
ว้าวว้าวบ่เป็นเขาก็เลยเอิ้นเวียด เสียงเวียดเลย
โอ้พี่น้องเอ้ยมาฮอดนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้อ้าวอีแม่ผัดไปอุ้มหลานเพิ่นบ่ได้บัดนี้พู้น
เวียดนี่ โอ้ยแคนร้านน่ะนะ
<laughs> โอ้ย ตาซังเด้พู้น
เสียกันเนาะ
งัดไปข้างหลังนี่
งัดแขนหลานเท่านั้นอีแม่โอ๊ยจะแม่นสัตว์เด้
ไปบ่
ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วจ้า
ตัวขอมัน
บ๊ายบาย
กล้วย
โอ๊ย